หากไม่มีบุคคลนี้ที่ยิ่งใหญ่ แผ่นดินของไทย นั้นต้อง
ด้วยบริษัทตากสินสยามโปรดักชั่นจำกัด เป็นบริษัทที่จัดตั้งขึ้นมา เพื่อดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี องค์ปฐมบรมกษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีเป็นการเฉพาะ โดยไม่ได้มุ่งหวังการค้ากำไร หรือแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวหรือพรรคพวกเป็นที่ตั้ง หากแต่ดำเนินการขึ้นมาเพื่อ เทิดพระเกียรติ และถวายพระราชสดุดีแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พร้อมทั้งคู่พระบารมีและเหล่าขุนศึกทหารกล้าของพระองค์ ที่ร่วมพลีชีพในสมรภูมิรบ เพื่อปกป้องรักษาและทวงคืนผืนแผ่นดินนี้ให้แก่ปวงชนชาวไทย ทำให้พวกเราทั้งหลายได้มีที่ทำกินและที่อยู่อาศัยกันอย่างร่มเย็นจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งที่ผ่านมาบริษัทตากสินสยามโปรดักชั่นจำกัด ได้จัดทำมาแล้วในรูปแบบต่างๆ เช่น ผลิตพ็อกเก็ตบุ๊ก ผลิตสารคดี ผลิตละครใน YouTube และเผยแพร่เป็นตอนๆในนิตยสารเสนาศึกษาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า รวมทั้งช่องทางต่างๆในโลกโซเชียล และขณะนี้บริษัทตากสินสยามโปรดักชั่นจำกัด กำลังเตรียมความพร้อมในการจัดสร้างภาพยนตร์เรื่องสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มหาบุรุษผู้กู้ชาติรวมแผ่นดิน ทั้งภาค 1 และภาค 2 โดยหวังจะให้เป็นภาพยนตร์เพื่อแผ่นดิน ปลูกฝังและเน้นย้ำให้เยาวชน และทุกคนในชาติ รู้รักสามัคคี รู้ที่มาของแผ่นดิน รู้สำนึกบุญคุณของชาติ ศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ และพระมหากษัตริย์ที่ต่างพิทักษ์รักษา อบอุ้มแผ่นดินและประชาชน ต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนาน จนถึงกาลปัจจุบัน กิจกรรมต่างๆที่กล่าวมาแล้วนั้น บริษัทได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องมามากกว่า 5 ปี และจะดำเนินการต่อไป จนกว่าจะบรรลุเป้าหมายสูงสุดที่ตั้งไว้ คือชาติ ศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์มั่นคงสถาพร และส่งเสริมสนับสนุนให้คนดีคนเก่งได้บริหารราชการแผ่นดิน ตามหลักธรรมาธิปไตย เพื่อประโยชน์สุขและความอยู่ดีกินดีของปวงชน และสรรพสัตว์ในแผ่นดิน เพื่อให้การดำเนินการดังกล่าวเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ บริษัทตากสินสยามโปรดักชั่นจำกัด จึงได้ดำเนินการจัดตั้งสโมสรขึ้นมา เพื่อรองรับสนับสนุนและดำเนินการตามกิจกรรมต่างๆที่กล่าวมาข้างต้น อันจะเป็นการเปิดโอกาสให้มหาชนคนจำนวนมากได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์มีส่วนร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจในภารกิจสำคัญดังกล่าวเพราะแผ่นดินไทยเป็นของพวกเราทุกคนสโมสรที่จัดตั้งขึ้นนี้ใช้ชื่อว่าสโมสรตากสินสยามหรือตากสินสยามคลับ ปัจจุบันสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 1/1 และ 90 และ 90/190 ถนนงามวงวาน 18 ตำบลบางเขน อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี โดยมีนโยบายหลักในการจัดตั้งสโมสรตากสินสยามให้ครบทุกจังหวัด อย่างน้อยจังหวัดละ1แห่ง ให้แล้วเสร็จภายใน 2 ปีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
หากไม่มีบุคคลนี้ที่ยิ่งใหญ่ แผ่นดิน
ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ บริษัทตากสินสยามโปรดักชั่นจำกัด และสโมสรตากสินสยาม พร้อมด้วยประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ตลอดจนผู้ที่มาร่วมชุมนุมอยู่ณมงคลสถานแห่งนี้ ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึก และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบุญญาธิการ พระอัจฉริยภาพ ที่องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วีรกษัตริย์ผู้ทรงกอบกู้เอกราช และทรงกู้ชาติรวมแผ่นดิน จนดำรงเป็นชาติไทยที่มั่นคงตราบเท่าทุกวันนี้ พร้อมทั้งทรงสร้างคุณูปการอันใหญ่หลวง ยังประโยชน์สุขต่อประสบนิกรทุกหมู่เหล่า มาจนตลอดรัชสมัยแห่งการครองราชย์ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และสืบเนื่องมาจนถึงการปัจจุบัน เนื่องในวโรกาสเป็นมหามงคลยิ่ง คือวันคล้ายวันปราบดาภิเษก เสด็จขึ้นครองราชย์ ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบครบรอบอีกครั้ง ในเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 นี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมดวงใจถวายพระราชสดุดี ขอให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงมีพระบารมี และฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่ไพศาล และขออำนาจบารมีของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จงปกป้องคุ้มครอง แผ่นดินไทย ชาติ ศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ และเหล่าประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า รวมทั้งชาวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยและทำการดีในแผ่นดิน ให้ได้มีความสุข ความเจริญ ความสงบ และความร่มเย็น โดยทั่วหน้ากันด้วยเทอญพระพุทธเจ้าค่ะ ควรไม่ควรแล้วแต่ทรงพระกรุณา ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ทั้งหมดตรงถวายความเคารพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
หากไม่มีบุคคลนี้ที่ยิ่งใหญ่ แผ่นดินของไทย นั้นต้องแหลก เป็นธุลี ความเป็นไทย นั้นต้องสิ้นจากปฐพี
แม้ดวงอาทิตย์ดวงนี้จะอัสดง แต่ยังคงแผ่แสงแรงกล้า ทรงพลังไปทั่วพื้นพระสุธา เจ้าตากสินจอมราชาผู้เกรียงไกร อยุธยาถูกข้าศึกเข้าทำลายบ้านเมืองวอดวายด้วยไฟพินาศสิ้น เพลิงสงครามลุกรามไปทั่วแผ่นดิน ผู้คนแดดินสูญสิ้นความเป็นไทย
หากไม่มีพระองค์ทรงกรำศึก แผ่นดินหรือ จะผนึก ดังเช่นนี้ คงต้องแหลกสิ้นทั่ว ทั้งปัตภี แผ่นดินนี้ คงไม่มี สิ้นแล้ว คนไทย
หากไม่มีบุคคลนี้ที่ ยิ่งใหญ่ แผ่นดินของไทย นั้นต้องแหลก เป็นธุลี ความเป็นไทย นั้นต้องสิ้น จากปัตภี แผ่นดินนี้ คงไม่มีแล้วคนไทย แต่ ยังมีบุคคลนี้หัวใจคงมั่น รวบรวมเผ่าพันธุ์เข้าต่อสู้ ด้วยหัวใจ ยอมเสียสละ เลือดเนื้อดำรงไว้ เอกราชไทย นั้นต้องอยู่คู่แผ่นดิน
เกิดมาเป็นลูกพ่อแห่งองค์พระเจ้าตากสิน องค์พระภูมินทร์จอมอัครมหาราชา ทรงกอบกู้แผ่นดิน ให้เราอยู่กินนานมาด้วยสำนึกในพระกรุณา พระคุณท่วมฟ้าวารี เกิดมาเป็นลูกพ่อ ไม่ท้อไม่ถอยไม่หนี พร้อมสละเลือดยอมพลี ชีวิตที่มีถวายพระองค์ ลูกขอตั้งปณิธานจะสืบสานและทำรง ไทยจะอยู่ยืนยง มั่นคงสมเจตนา เราลูกพ่อตา แม้ดวงอาทิตย์ดวงนี้จะอัสดง แต่ยังคงแผ่แสงแรงกล้า ทรงพลังไปทั่วพื้นพระสุธา เจ้าตากสินจอมราชาผู้เกรียงไกร อยุธยาถูกข้าศึกเข้า ลายบ้านเมืองวอดวายด้วยไฟพินาศสิ้น เพลิงสงครามลุกรามไปทั่วแผ่นดิน ผู้คนแด่ดินสูญสิ้นความเป็นไทย เจ้ากรุงธนมหาบุรุษกู้แผ่นดิน พระเจ้าตากสินหลังเลือดรบจนสุดใจ เพื่อทวงแผ่นดินกลับคืนมาให้คนไทยสร้างเมืองหลวงใหม่ไว้ที่กรุงธนบุรีพระเจ้าตากสินปฐมกษัตริย์แห่งกรุงธน พระบารมีมากล้นฟื้นแผ่นดินให้กลับคืนมา ไพร่ฟ้าหน้าใสน้อมใจให้สมัญญา มหาราชผู้กล้าสมเด็จพระเจ้าตากสิน แม้ดวงอาทิตย์ดวงนี้จะอัสดง แต่ยังคงแผ่แสงแรงกล้า ส่งพลังไปทั่วพื้นพระสุธา เจ้าตากสินจอมราชาผู้เกรียงไกร อยุธยาถูกข้าศึกเข้าทำลายบ้านเมืองวอดวายด้วยไฟพินาศสิ้น เพลิงสงครามลุกรามไปทั่วแผ่นดิน ผู้คนแด่ดินสูญสิ้นความเป็นไทย เจ้ากรุงธนมหาบุรุษกู้แผ่นดิน พระเจ้าตากสินหลังเลือดรบจนสุดใจ เพื่อทวงแผ่นดินกลับ